เอาไว้
สวัสดีค่ะ เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้บ่ได้ถ่าย โอ้ย
โอ
อีแม่ถ่าย้คลิปบ่ได้
ย
บ่แม่นเด้อพ่อเจ้ากดมาแบบนี้
ถ่าย บอกอีพ่อแล้วบ่กดมา
เออ
แม่มมาบอกให้
กวน
คะ
ผมเลย
จ้าพ่อพอดีเลยค่ะบ่ได้ออก
นี่นะคะวันนี้เรามาเจอพ่อหน่องกับพ่อขุนโกดหันไป
หันให้เบิ่งแต่พ่อหน่องจ้า สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีไปหลายรอบแล้วเพราะว่าบ่ได้ถ่ายนะคะ
น่า
ถ่ายอยู่แต่ว่าลืมกด
นี่คือของฝากจากพ่อหน่องนะครับ
อันไหนคะพ่อ เอ้ยวันนี้เรามีของขวัญ้
ที่เรียกโอ
ของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ดันต้นมาเพื่อตรงสิ่งนี้ละ
ของขวัญจากพ่อหน่องนะคะ
ให้มาเก็บ
หน้าปกก่อน
พ่อให้หนูแกะเลยบอก
เออแกเลย
เดี๋ยวหันแล้วกัน
แกรถแกรถ แล้วแต่ตัวแล้วแต่สะดวก
ขอหน้าปกหน่อยนะคะ
ไปแกะติดนะคะ ไปแกะติด ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะ ไม่หนาว
ไปนั่งรอที่เต็นท์ก็ได้ค่ะพ่อ
เอาขอเต้นแล้ว
ครับ
จังบ่หนาวไหมคะ
ไม่ได้ให้หนูถือไหม
คอยอยากเลือกไป
ไม่
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
เป็นไร
มีของน้องมานำค่ะเดี๋ยวซอยกันขนไปให้เราเอาแต่ว่าหาทางเข้าบ่พ้อ
น่าจะตรงไป
เพิ่นคือปิดล่ะ เขาจะไปเข้าใส่
เออเต้น แล้วเต้นมันคือออกมากลางข้างนอกเนาะ
เต้นร้านค้า
มันต้องมีที่เขาแหละ ต้องจะไป
อืม อ๋อ อ๋อเพิ่นบอกให้ไปทางพี่บ่ค่ะ จะต้องเอารถมาย้ายมานี่อ้าย
เออเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเดินไปดูก่อน เออต้องไปดูนี่ก่อน ฮะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดิน
พ่อ
ขอบคุณ
ไปดูกัน
เจอกันที่เต็นท์นะคะ
นะคะพ่อป้าพ่อ
ป้าพ่อ นี่เบิ้งของขวัญกล้องบักไง คือเป็นหนักๆเนาะ
อะไรเนาะพ่อน้องว่าอะไรเนาะ
ขอบคุณของขวัญจากพ่อหน่องนะคะสวัสดีปีใหม่
มีคนพูดแต่ว่า รู้แล้วหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
เป็นอย่างเนาะเดี๋ยวเป็นรุ่นเดี๋ยวเป็นรุ่น
ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน
แต่คนนี้เขาฉลาดก็เดาออก
จ้ะ ตัวยังไม่เคยได้ค่ะ
ลอง
เดี๋ยวเป็นรุ่น
หนูเดาว่าเครื่องเพชร
หนูลองคิดในใจ
หรือเปล่าคะพ่อ
ไม่เขาเคยถามผมว่าใช่หรือเปล่า
เพราะว่าตอนพ่อซื้อมาเซอร์ไพรส์หนูเคยบ่นของพี่ว่าอุ้ยของเอ๋ยคือสวยแท้อันนั้นอันนี้เนาะ
เปิดตึ้ง
ไม่แน่ว่า
<laughs>
จะใช่หรือเปล่าแต่ว่าต้องไปกดดู ขอบคุณนะคะพ่อ
เดี๋ยวไปดูที่เต็นท์
เดี๋ยวเราไปแกะดูกัน
ถ่ายคลิปแต่ไม่ได้
แต่ผมผู้ชายยังมักจำ
ค่ะ
กล่องสวยมาก อันนี้น่าจะเป็น
พ่อเอาฝากเอาพ่อคุณโก้ได้แล้วค่ะ
ครับ
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นก
โทรศัพท์
ล่องของขวัญที่
พ่อ
ชิ้นแรกของหนูในปีนี้นะคะจากพ่อหน่อง ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็จากพ่อแม่ทุกคนนะคะ ได้เที่ยวได้กินพร้อมมื้อนี้ก็เป็นของขวัญคือกัน พ่อคุณโกพ่อยังได้บ่ค่ะ
ได้ แต่ว่า
พ่อเดินไม่ค่อยอันสะดวกเท่าไหร่
ไม่ออกรถเขาเนี่ย
อ๋อนี่ขอหลังไม่ชี้เลย
รถหมอลำเขาอยู่
เป็นเดี๋ยววะ เดี๋ยวได้จ้ะพ่อ พ่นบ่ค่ะ แม่นบ่ค่ะอ๋อ เอาหนูเหล่าของเพิ่นมาทางนี้ปกติต้องไปทางนี้เศร้าเถอะค่ะเอาไปทางนั้นล่ะ เอาสวัสดีจ้า ค่ะ แต่เพิ่นเข้าทางไหนกันน่ะ
แฟนเข้าทางไหนอ่ะ เข้าทางไหน แฟนขับค่ะพ่อ
พ่อเจ้าสิจอดรถไปใส่ล่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเขานั้นมีตัว น้ำ น้ำใจฉันจะเป็นหลายพยาง
เอาสิไก่เทบัดนี้
แค่ฉันก็ใช้สายตาหวานหวาน
โอ้ยของตัว
โอ้ย นี่ต้องถอดรองเท้านะคะ
ไม่ได้ถอดดอกยางรถ
ต้องถอดรองเท้าเดินไป ปะ
ขออนุญาตเด้อ
เป็นคนฟังเป็น ฟัง จบ สบาย แม่สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นที่ไหน
เต้นผู้คน
ขอบคุณค่ะ แม่
จ๊ะเอ
สวัสดีค่ะ แม่เบิ้งนะ พ่อน้องเดี๋ยว
พ่อน้องกับพ่อคุณโตยังเอา ว่าเป็นยางเนาะอ๋อเพิ่นอันบอกมองจอแล้วพ่อเติ้งอยู่ไปเฮาไปเบิ่งเต้นก่อน อ๋อ เบิ่งเต้นก่อนหาหม่องก่อนจังค่อยมาขนของ
สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอ
พี่จอน
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ของขวัญจากพ่อหน่อง
ของใคร
ของหนู
ของหนูเหรอ
แมน
ที่ลาพ่อส่งไปฟังได้บ่
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้ว
บ่ได้ค่ะพ่อ
ก็ฟังบ่ได้นะ
พ่อทักมาบอกค่ะ
ถ้าข่อยเฟซ
มือหนูคือพ่อทันเบิ่งแชท
ตัวเก่า ที่ลาเบิ่งแชท
เดี๋ยวหนูไปเบิ่งด้วยจ้ะ
จ้ะ
เจ้าผู้ใดทักมาแน่หนูบ่ทันมีเวลาเลยพ่อ
อันเฟซตัวที่ตาสะพัดนั่นลูก
อันนี้คือของขวัญจากพ่อหน่องพนองฮักแพง
ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้แก่เลย
มีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าอะไร อุ้ยตื่นเต้นน่ะ
โอ้ยพ่อหน่องแล้วก็เซอร์ไพรส์ดิแล้วเซอร์ไพรส์ดิ
รอพ่อหน่องมาเดี๋ยวพ่อหน่องกำลังมา
มาใช่ไหม
มาแต่ระยองเลยเดี๋ยว
มากับพ่อขุนโก้
แล้วคือมาไก่แท้แล้วมาเซอร์ไพรส์
มาตั้งแต่นานแล้วแต่ว่าไปพักที่บ้านพ่อขุนตู้
ใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดียังเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยิน
มาแล้วนะคะน้องฮักแพงมาแล้ว
เต้นหนูเด็กพี่
ฟังแบบอยู่ฟังคุณบอสเลยกับบอกให้เห็นอยู่ ถ้าจะฝั่งนั้นแหละเดินไป
เอาอันเต้นพี่นุกนี่ ปกติเต้นอยู่ติดกันเด้
ไม่น่าจะอยู่ฝั่งเนี้ย
ปกติ พ่อนอนสวัสดีค่ะ
นางน่าจะกลางสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นางน่าจะกลางในใจที่นางน่าจะกลางในใจลำในใจลำ
แต่มองไม่เห็น ไว้พัก งานพรุ่งนี้ บ้านสุดท้าย
สีน้ำเงินอะไรนะ <laughs> สีน้ำเงินอะไรอ่ะ นี่ไง เห็นไหมน่ะ
อ๋ออุ้ยคนละสีเลยคุณ
เออ มันก็เป็นสถานที่เนี่ยมันแคบ
แมนแค่แพง
ป๊า
อันนี้เวทีกลางเต็มไหมคะ
ด
เวทีกลางเต็มค่ะแต่ข้างๆไม่ได้หน้าลำโพงไม่ได้
อีหล่ามื้อนี้เขาอย่าเอาของลงหลายเด้อ
เป็นอย่างไร
มันไก่
บอกไก่โอ้ยคุณนะรถเจ้านะ
สวัสดีค่ะ
รถจอดอยู่พุ่น
เดี๋ยว
อืม
นี่มันก็เป็น
โอ้ยอยากเห็นนะฮักแพง
รูแมงมานี่
อยากเห็นนะ
หนูก็อยากเห็น
เปิดเลยค่ะ
ป๊าดมื้อนี้คนสินอนเฝ้าเขาเจ้า
อันนี้ใครจอง
เขายังไม่มากลางเลยไม่รู้ว่าของใคร
แล้วก็ต้องรอ พ่อหน่องก่อน
เราพ่อหนึ่งมาใช่ไหม
พี่จอยคิดว่าอะไร คิดให้โอกาสคิด
มงกุฎ
หนูคิดว่าเครื่องเพชรเหมือนกัน
นั่นแหละเพราะว่าแบบสะพายเครื่องเพชรมากเลย
เพราะว่า ไม่แต่ว่าพ่อหน่องชอบเซอร์ไพรส์เครื่องเพชรพี่ๆ
ใช่ไงแต่ว่าก็เห็น
แต่ว่ากับหนูหนูไม่รู้นะ
ฮักเพลงก็อยากได้ไงเห็นฮักเพลงว่าเพื่อนฮักเพลงอยากได้รอบนั้นแกน่าจะได้ยินนะก็ต้องเป็นเครื่องเพชรแน่ๆเลย
อุ้ย
ตื่นเต้นแล้ว
นี่ไงใส่เลยค่ะ
โอ้ยมง
แม่นบ่ล่ะแกมาสิบ่แม่ ของขวัญปีใหม่จากพ่อหน่องตั้งใจเอามาให้ลูกสาวไประยอง
ว้าวแล้ว
แล้วก็ จะมี พ่ออุปชาเพิ่น พ่อเพิ่นบอกหนูว่า ค่าเปลี่ยนหัวไม้เท่าไหร่ อยากให้ลูกใช้ไม้หูเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้
เลิศ
ป๊าดขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณพ่อๆนะคะขอบคุณพ่อหน่องด้วยนะคะของขวัญปีใหม่วันนี้แล้วก็ขอบคุณพ่ออุปชาด้วยนะคะที่เมตตาหนูลูกอยากได้หยังก็หาให้พ่อๆแม่ๆทุกคนก็
เซฟไทยครับ ขอบคุณนะคะ
คอยเป็นสะพานคอยเป็นแรงสนับสนุนให้ตลอด เดี๋ยวเรารอพ่อหน่องไปส่องเบิ่งกันนะอยากแกะแล้ว
8 นาทีแล้วเด้
โอเคค่ะไปเจอกันคลิป EP 2นะคะบ๊ายบาย มาแพ็กตัดคลิป